ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 7341 เสียวเสี่ยว ชื่อเพราะดี เย่เฉินพูดเสียงเบาอย่างไม่ใส่ใจพลางบีบคางลูกแมวน้อย ลูกแมวน้อยว่านอนสอนง่าย หลับตาครึ่งลืมตาครึ่ง เอียงหัวให้เขาสัมผัสโดยดี เย่เฉินรู้สึกประหลาดใจ พูดว่า ลูกแมวตัวนี้กล้าหาญไม่เบา ไม่หวาดกลัวคนแม้แต่น้อย หลินหวานเออยิ้ม พยักหน้ากล่าวว่า เสียวเสียวน่าเอ็นดูกว่าแมวจรจัดส่วนใหญ่ อาจเป็นเพราะมันถูกรังแกในสังคมแมวจรจัดมาตลอด จึงรู้สึกมนุษย์น่าเชื่อถือกว่าพวกเดียวกัน พูดจบ เธอมองใบหน้าคิ้วค้างหล่อเหลาของเย่เฉิน ขณะก้มหน้าคอรุ่นคิดในใจ หากคุณชายทราบมารดายังมีชีวิต คงต้องตื่นเต้นยินดีมากแน่ใช่ไหม 20 ปีที่ผ่านมาคิดว่าคนที่รักจากไปไม่หวนกลับ ไม่คาดหวังมารดายังมีชีวิต คงไม่มีเรื่องใดน่ายินดีมากไปกว่านี้ ขณะนี้เสียวเสียวน่าจะชอบการสัมผัสของเย่เฉิน ก่อนจะซุกตัวเข้าไปในอ้อมกอดเขา หลินหวานเออยิ้มพลางกล่าวว่า ดูเหมือนเสียวเสียวจะชอบคุณชายมาก หลินหวานเออหยิบโทรศัพท์ออกมาเปิดกล้อง กล่าวว่า คุณชาย หนูเจียจะถ่ายรูปคุณกับเสียวเสียว เย่เฉินไม่คิดมาก พยักหน้าอุ้มเสียวเสียวมองไปที่กล้อง หลินหวานเออกดปุ่มชัตเตอร์ถ่ายภาพ close up ความละเอียดสูง เพราะในลานบ้านแสงสลัว โทรศัพท์เปิดแฟลชอัตโนมัติ ทำให้ภาพใบหน้าคมเข้มของเย่เฉินถูกเน้นด้วยแสงแฟลชเหมือนเพิ่ม AR filter ทำให้เขาดูหล่อเหลากว่าตัวจริงอีกหลายส่วน หลินหวานเออยื่นโทรศัพท์ให้เย่เฉินพร้อมรอยยิ้ม กล่าวว่า คุณชายดู ภาพนี้ถ่ายได้ดีไหม เย่เฉินไม่สนใจเรื่องพวกนี้ เหลือบมองอย่างไม่ใส่ใจ ยิ้มพูดว่า ถ่ายได้ดี หลินหวานเออยิ้มอย่างมีความสุข รับโทรศัพท์คืน ส่งรูปนี้ไปให้อันเฉิงชี เธอไม่เคยคิดจะถ่ายรูปเย่เฉินเป็นที่ระลึกมาก่อน เพียงแค่รู้สึกอยากถ่ายรูปขึ้นมา ประการแรกเพราะคิดว่ารูปเขากับแมวดูเข้ากันดี อีกประการอยากส่งรูปให้อันเฉิงชี หลายปีที่ผ่านมา อันเฉิงชีไม่กล้าเข้าใกล้เย่เฉิน สมัยเย่เฉินอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า สิ่งนี้ทำได้ง่ายดาย ทีมงานเธอแอบถ่ายรูปส่งให้เธอเป็นประจำ แต่2 ปีมานี้ พลังของเย่เฉินแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ คนที่เคยแฝงตัวข้างเขาค่อยๆทยอยถอนตัว การได้รูปถ่ายแบบส่วนตัวของเย่เฉินไม่ใช่เรื่องง่าย เวลานี้ อันเฉิงฉีออกจากวัดคินคคุจิไปจังหวัดอาโอโมริที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร อาโอโมริเป็นพื้นที่เหนือสุดของแผ่นดินใหญ่ญี่ปุ่น มีชื่อเสียงด้านผลผลิตแอปเปิลและพืชผลทางการเกษตรอื่น อันเฉิงชีมีสวนแอปเปิลของตัวเอง รวมถึงสายการผลิตแปรรูปผลิตภัณฑ์แอปเปิล ผลผลิตแอปเปิลของอาโอโมริคิดเป็นครึ่งหนึ่งของผลผลิตแอปเปิลทั้งหมดในญี่ปุ่น ผลผลิตของอันเฉิงชีคิดเป็นครึ่งหนึ่งของผลผลิตแอปเปิลทั้งหมดของอาโอโมริ บริษัทของเธอเป็นผู้ดำเนินธุรกิจส่งออกส่วนใหญ่ หลังจากอันเฉิงชีและเย่ฉางอิงแต่งงาน นอกจากช่วยครอบครัวหาเงิน พวกเขายังลงทุนในอุตสาหกรรมมากมายทั่วโลกผ่านบริษัทเชนและผู้ถือหุ้นนอมินีอีกหลายแห่ง ไม่เพียงแค่บริษัทเทคโนโลยี พลังงาน และอุตสาหกรรมที่ทำกำไรสูง ยังรวมถึงธุรกิจขนาดเล็กที่ทำกำไรไม่มาก เช่น การลงทุนอุตสาหกรรมแอปเปิลในอาโอโมริของพวกเขาเป็นการลงทุนขนาดใหญ่ แต่ผลกำไรแท้จริงกลับไม่สูงมากนัก แต่เรื่องนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อพวกเขา การลงทุนในอาโอโมริมาจากสภาพทางภูมิศาสตร์ และลักษณะเฉพาะของอุตสาหกรรมในพื้นที่นำมาซึ่งข้อได้เปรียบมากมาย จังหวัดอาโอโมริมีความหนาแน่นของประชากรต่ำ ประมาณ1 ใน 3 ของความหนาแน่นประชากรเฉลี่ยในญี่ปุ่น ข้อดีของพื้นที่มีประชากรเบาบางคือ หลบซ่อนตัวได้ง่ายกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรูปแบบของพื้นที่เกษตรกรรม ทำให้คนนอกสืบหาความลับได้ยากมากยิ่งขึ้น ยิ่งกว่านั้น ทำเลที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของอาโอโมริค่อนข้างสะดวกสำหรับอันเฉิงชี ห่างไปทางใต้ไม่กี่ร้อยกิโลเมตรเป็นพื้นที่พัฒนาของแผ่นดินใหญ่ญี่ปุ่น เช่น โตเกียวและโอซาก้า ขณะที่ทางเหนือไม่กี่สิบกิโลเมตรคือฮอกไกโด อาโอโมริแยกจากฮอกไกโดด้วยช่องแคบสึการุ เชื่อมต่อด้วยอุโมงค์ใต้น้ำ ทางตะวันตกเป็นคาบสมุทรเกาหลีและรัสเซียตะวันออกไกล ส่วนทางตะวันออกเป็นมหาสมุทรแปซิฟิกกว้างใหญ่ จากท่าเรืออาโอโมริ ซานฟรานซิสโกอยู่ห่างไปเพียง 7-8,000 กิโลเมตร สะดวกสบายอย่างยิ่ง อันเฉิงชีควบคุมธุรกิจส่งออกแอปเปิลของอาโอโมริด้วยการซื้อไร่จำนวนมาก ควบคุมราคาส่งออกและผลกำไร ทำให้คู่แข่งไม่อาจตามทัน ขณะผู้อื่นปลูกแอปเปิลเพื่อผลกำไร เธอไม่สนใจผลกำไร ส่งผลให้มีอัตรากำไรต่ำที่สุด จุดประสงค์หลักของอันเฉิงชีในการควบคุมการส่งออกแอปเปิลของอาโอโมริคือ ใช้การส่งออกสร้างช่องทางขนส่งสินค้าข้ามชาติ ทำให้เธอได้สิทธิ์ขนส่งสินค้าพิเศษผ่านการส่งออกแอปเปิล เพราะเกรงการสืบสวนของเย่เฉิน หลังอาจารย์คงอินมรณภาพ เธอจึงย้ายมาพำนักในไร่แอปเปิลใหญ่ที่สุดของเธอ เนินเขาปกคลุมเต็มไปด้วยต้นแอปเปิลซึ่งทั้งหมดดูแลโดยคนของเธอ และมีระบบรักษาความปลอดภัยซ่อนเร้นเพื่อรักษาความปลอดภัยของเธอ เวลานี้เธออยู่ในบ้านพักภายในไร่กำลังจิบน้ำแอปเปิลคั้นสดโดยวิธีการคั้นแบบดั้งเดิม ทันใดนั้นเธอได้รับรูปถ่ายจากลินหวานเอ๋อ เธอดีใจมาก ถือโทรศัพท์ด้วยมือทั้งสองข้าง พิจารณารูปถ่ายเย่เฉินอย่างละเอียด เธอไม่ได้เห็นรูปถ่ายเย่เฉินชัดเจนเช่นนี้มานานมาก เมื่อมองดูใบหน้าหล่อเหลาของลูกชาย รอยยิ้มผ่อนคลายที่หายากขณะเขาอุ้มลูกแมว อารมณ์ของเธอดีขึ้นมาทันที เวลานี้ พี่สาวซุนเดินเข้ามา กล่าวด้วยความเคารพว่าฮูหยิน จิงชิงต้องการพบท่าน อันเฉิงชีขยายรูปถ่ายของเย่เฉิน พินิจใบหน้าของลูกชายอย่างถี่ถ้วน ก่อนจะยิ้มพลางกล่าวว่า ให้จิงชิงเข้ามา รับทราบฮูหยิน พี่สาวซุนหันหลังเดินออกไป กลับมาอย่างรวดเร็วพร้อมจิงชิง บทที่ 7342 จิงชิงเดินเข้าไปหาอันเฉิงชีด้วยความเคารพ กล่าวว่าฮูหยิน จิงชิงกำลังเตรียมตัวกลับประเทศ อาตมามาเพื่อบอกลา ดูว่าท่านมีคำแนะนำใดบ้าง อันเฉิงชีวางโทรศัพท์ลง ยิ้มพลางกล่าวว่า ไม่มีคำแนะนำใด ช่วงที่ผ่านมารบกวนท่านมากแล้ว อมิตาภะ จิงชิงประนมมือเข้าด้วยกันด้วยความเคารพ กล่าวว่า ฮูหยินเกรงใจเกินไป เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับใช้ท่าน ความเคารพที่จิงชิงมีต่ออันเฉิงชีไม่ใช่ยกยอ แต่มาจากใจจริง ก่อนหน้านี้เขาเคยศรัทธาในพุทธศาสนา เชื่อสรรพสัตว์ทั้งปวงเท่าเทียมกันภายใต้พุทธองค์ แต่หลังบรรลุธรรมวิธีแห่งเต่าภายใต้การชี้นำของอันเฉิงชี เขาค่อยตระหนัก ทั้งพุทธและเต่าล้วนอยู่ภายใต้วิธีแห่งสวรรค์ สรรพสัตว์ทั้งปวงไม่เท่าเทียม เพราะระยะห่างของแต่ละคนในวิธีแห่งสวรรค์นั้นแตกต่าง ยกตัวอย่างเช่นตนเอง หลังรู้แจ้ง อายุขัยของเขาเพิ่มหลายสิบปี หรือแม้กระทั่งหลายร้อยปี ยาวนานกว่าคนทั่วไป นี่คือความเท่าเทียมระหว่างสรรพสัตว์หรือ แน่นอนว่าไม่ อันเฉิงชีไม่บรรลุหนทางแห่งวิถี ดังนั้นเธออยู่ห่างไกลจากเตามากกว่าจิงชิงผู้บรรลุ แต่ในสายตาของจิงชิง โอกาสที่เขาเข้าใกล้เตาเกิดจากการสนับสนุนของอันเฉิงชี เขาจึงรู้สึกเคารพและสำนึกบุญคุณเธอ อันเฉิงชีมองรูปถ่ายของเย่เฉินอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะวางโทรศัพท์ลงอย่างไม่เต็มใจ เธอตอบลินหวานเออว่า ขอบคุณผู้อาวุโส จากนั้นเธอพูดกับจิงชิงว่า คุณมาอยู่ญี่ปุ่นได้พักใหญ่ หลายสิ่งหลายอย่างในประเทศต้องล่าช้า ตอนนี้เรื่องทุกอย่างเสร็จสิ้น กลับไปทำธุระเถอะ จิงชิงพยักหน้า กล่าวว่า อาตมาจะไปโตเกียวภายหลัง ขึ้นเครื่องบินเที่ยวแรกกลับ อันเฉิงชียิ้มพลางกล่าวว่า ดี คุณตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง เมื่อตัดสินใจได้ฉันจะให้คนนำคุณไปที่นั่น เวลาเดียวกัน ชั้นบนสุดคฤหาสน์จือจิน ลินหวานเออยิ้มให้เย่เฉินและเสียวเสี่ยว ถามเสียงแผ่วเบา คุณชายบอกหนูเจียทางโทรศัพท์มีความก้าวหน้าใหม่ ไม่ทราบเป็นเรื่องใด เย่เฉินอุ้มเสียวเสี่ยว กล่าวกับลินหวานเออว่า วันนี้ฉันไปพบนานากบ ระหว่างสนทนา ฉันพบรายละเอียดที่เคยมองข้ามไป ตอนนั้นที่วัดชีเสีย เธอรับความช่วยเหลือจากภิกษุนามจริงชิงทำให้รู้แจ้ง ฉันมีข้อสงสัย คนเช่นใดยอมเสี่ยงเปิดเผยตัวตน เพื่อช่วยเหลือคนแปลกหน้าคนหนึ่งให้รู้แจ้ง ภายในหัวใจของลินหวานเออเต้นระรัว เย่เฉินสังเกตพบอาจารย์จริงชิง ไม่ต่างอะไรกับการจับจุดอ่อนใกล้เปิดโปงความลับของอันเฉิงชีหรือ เธอถามเย่เฉินว่า คุณชาย ท่านคิดว่าตัวตนของอาจารย์จิงชิงผู้นี้น่าสงสัยหรือ ใช่ เย่เฉินพยักหน้าหนักแน่น ลินหวานเออตอบว่า เรื่องแบบนี้พูดยาก สำหรับผู้บ่มเพาะความลับของพวกเขาย่อมสำคัญแน่นอน แต่บางครั้ง พวกเขาอาจคิดว่าการสืบทอดเป็นเรื่องจำเป็น เช่นเดียวกับอาจารย์ปู่ เมื่อเขาเก็บตัวที่เทือกเขาซื้อว่าน ยังรับบิดาและอูเฟยเยี่ยนเป็นศิษย์ ขณะพูดเช่นนี้ ลินหวานเออรู้สึกอยากอาเจียน เพราะตนเองเพิ่งทราบนิสัยน่ารังเกียจของเมิ่งฉางเซิง แต่เพื่อไม่ให้เย่เฉินสงสัย เธอได้แต่ยกเขาเป็นตัวอย่าง อย่างไรก็ตาม เย่เฉินกล่าวว่า เป็นเรื่องเข้าใจได้หากเป็นเรื่องการสืบทอด แต่ที่นานาโกะไปวัดชีเสียไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นความตั้งใจ จากนั้นเขาเล่าว่านานาโกะถูกหญิงสาวคนหนึ่งล่อลวงอย่างจงใจในลิฟต์ รวมถึงเรื่องที่หญิงสาวคนนั้นหายตัวไป ลินหวานเออได้ยินเช่นนี้ อดขมวดคิ้วไม่ได้ เธอทราบ เมื่อเย่เฉินเข้าใจที่มาการรู้แจ้งของนานาโกะ เรื่องนี้ยากหลีกเลี่ยงย่อมถูกเปิดเผย ยิ่งไปกว่านั้น หญิงสาวคนนั้นออกจากจินหลิง ย่อมทำให้ความสงสัยของเย่เฉินทวีความรุนแรงมากขึ้น อย่างไรก็ตาม เธอทราบอันเฉิงชีหมดหนทางไม่มีทางจัดการเรื่องนี้ เพราะเย่เฉินมีวิธีการของตนเอง อย่าว่าแต่หญิงสาวผู้หนึ่ง แม้แต่อาจารย์จิงชิงที่มีพลังการบ่มเพาะบ้าง แต่ยังไม่สูงพอ คงไม่อาจเก็บความลับนี้ไว้ได้ เมื่อเย่เฉินพบหญิงสาวผู้นั้น เขาจะสืบทราบทุกอย่าง เวลานี้เธอไม่กล้าชี้นำการตัดสินใจของเย่เฉินอีกต่อไป เธอเป็นหญิงสาวชาญฉลาด รู้สึกเมื่อเย่เฉินเริ่มพบเห็นและวิเคราะห์ความผิดปกติรอบตัว เขาจะจัดการปัญหาด้วยวิพาทวิธีเพื่อแสวงหาความจริง หากเธอยังพยายามบิดเบือนการตัดสินใจของเขา เขาอาจรู้ตัวมีบางอย่างผิดปกติ ดังนั้น ลินหวานเออรีบกล่าวอย่างหนักแน่นว่า หนูเจียคิด การวิเคราะห์ของคุณชายสมเหตุผลมาก หากนานาโกะถูกพาไปวัดชีเซียอย่างจงใจ ส่วนอาจารย์จิงชิงก็ปรากฏตัวขึ้นโดยบังเอิญเพื่อช่วยเธอรู้แจ้ง นี่พิสูจน์ได้ว่าเป็นการสมรู้ร่วมคิดกันแน่นอน และนี่อาจกลายเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญ จริงหรือ การได้รับคำยืนยันจากลินหวานเออทำให้เย่เฉินมั่นใจมากขึ้น ยิ่งทำให้เขาไม่สงสัยคำแนะนำก่อนหน้านี้ของเธอ เขาพูดอย่างจริงจังว่า การตามหาหญิงสาวผู้นั้นตอนนี้อาจไม่ง่ายดาย แต่การตามหาอาจารย์จิงชิงไม่น่ายุ่งยากเกินไป ในฐานะบุคคลที่มีชื่อเสียง การติดตามตำแหน่งของเขาน่าง่ายเสียด้วยซ้ำ นานาโกะบอกว่าเขาเพิ่งเป็นประธานจัดงานศพให้อาจารย์คงอินแห่งวัดคินคาคุจิในญี่ปุ่น ดังนั้นเขาน่าจะกลับประเทศเร็วๆนี้